โอ้ยขยันมาจริงนะบ้านกูเนี่ย โอ้ โอ้ยหมาอีกแล้ว มึงให้กูเปิดโลกเลยกูขอร้อง
คุมกำเนิดไม่อยู่เลย อ้าว what
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขาอาจจะเป็นโดนเบมก็ได้เออเป็นไปได้เป็นไปได้
โอ้โหกูรู้แล้วใครห้ามกูจังเลยไอ้สัตว์เอ้ย
จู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 ไว้ก่อนจูไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้ก่อน แคปไว้ก่อนเก็บความแคปไว้ก่อน
โอ้ยหมาอีกแล้ว
ไอ้เราไม่มีด้วย
อยู่โดนแก้ว
แข็งแรงมากเออ
ท้องแข็งแล้วโอ้ย
แข็งแรง
โอ้
ออกกำลังกายทุกคืน
คือ คือกูเพิ่งมาเล่นเกมเนี้ยให้กูได้ใช้ความสามารถเถอะ โอ้ยหมาอีกแล้วมาทำไม มันเหลือแค่นี้แล้วให้กูไปเล่นเถอะ
เดี๋ยว
มึงเชื่อใครละแมนอ่ะมึงเชื่อใคร
เชื่อใครดีวะเนี่ยเชื่อใครไม่ได้
ดูดิมึงดูสีฟ้ามันเล่นขนาดเนี้ยเอามึงเอานึกเอา
เอาเลยผมทอยเหรียญแบบ
โอเค
ไอ้เหี้ยชีวิตพี่แขวนอยู่บน
โอเค
แล้ว แล้วมึงจะเสียใจ
ชีวิตพี่แขวนไว้อยู่บน
แล้วมึงจะเสียใจ บอกมึงแล้ว
ผมไม่ผิดพี่เหรียญผิด
ไอ้เหี้ยเหรียญผิดมึงโทษเหรียญผิด